แก่จะจะแก่
สวัสดีครับสวัสดีครับพี่ครับยานงานเข้าแล้วพี่ครับนะ
น่าจะแก่กว่าอายุไม่เกินห้าปี แต่ป้ายานปาไปเกือบยี่สิบปีแล้วเนี่ยกี่ปีนะป้ายานเนี่ยปีปีนี้กี่ปีแล้ว กี่ปีแล้วจะบอกนะว่าหกสิบดูจากหนังหน้าน่าจะแปดสิบแล้วจริงๆ <laughs> ไหวไหมเนี่ย
ยานงานเข้า
ไหวไหมป้ายานจะได้กินข้าวหอมมะลิใหม่ปีนี้หรือเปล่า ไหวไหมเนี่ย ลูกอยู่ไหนหมดผัวอยู่ไหนจ๊ะเอาเป็นรักษาหน่อย ใช่เมาน้ำขาวพี่สมจิต <laughs> โอ้ยตายแล้ว อืมพี่ถามเลยอะไรอะไร คืออะไรไปดนจิตดนใจให้แบบ เมาไม้ขนาดนี้ถามก่อน กุ้มใจเหรอหรือว่ายังไงฮะโอ้ตายแล้วดูหน้ายังกับแผนที่ประเทศไทย <laughs> หน้ายับมากอะจริงๆเหมือนคนไปคราดนาอยู่บนหนังหน้านะจริงๆพี่พี่เห็นนาไหมเวลาคนคราดนาเวลาจะหว่านนะอ่าเวลาจะหว่านข้าวอย่างเงี้ยครับเป็นแถวเป็นแถวเลยนะครับ <laughs> รอยย่นครับ <laughs> เหมือนผ้ายังไม่ได้รีดครับ <laughs> พยานว่างๆเนี่ยนะรีดหน้าบ้างนะมีไหมเครื่องรีดผ้าอยู่บ้านน่ะเอาเครื่องรีดผ้ามารีดหน้าหน่อยยับยุยี่หมดแล้วอืมพี่ถามหน่อยไม่คิดจะย้อมผมเหรอครับไม่คิดจะย้อมผมเหรอหรือว่าย้อมแล้วน้ำยาย้อมผมก็เอาไม่อยู่ครับ <laughs> สภาพ สภาพนี่ถ้าอยู่ในเมืองไทยนะครับนี่ป้ายานถ้าอยู่ในเมืองไทยนะลูกหลานไม่เอานะครับนู่นครับเขาจะส่งป้ายานไปอยู่บ้านพักคนชราครับ <laughs> นี่เอาป้ายานเข้าไปบ้านพักคนชรายังเสียดายครับ จริงๆน่าจะเผาทิ้งไปเลยคนแบบนี้ครับโลกโลกครับ บิดได้ทุกสถานการณ์ครับป้ายานถ้าว่างนะเข้าไปในห้องน้ำนะคะบิดแคมตัวเองบ้าง <laughs> โกนขนหามอยตัวเองบ้างไม่ใช่งอกหมดแล้วเหรอเออให้มันงอกเฉพาะเส้นผมข้างบนนะอย่าให้มันงอกขนล่าง
เออ
เออตดใส่หน้าอายเนาะจริงๆไลฟ์สดไลฟ์ไปไลฟ์มาผัวสั่งขี้มูกใส่เว้ยไม่เคยเจอแล้วจะมองผัว
อืมของแท้ของแท้พี่ครับนะ
ผัวเดี๋ยวคือแบบทุกคนคิดว่านางอ่ะคิดว่าสามีนางอ่ะสั่งขี้มูกแต่ว่าสำหรับผมนะผมคิดว่าผัวนางตดใส่นางนะ <laughs> จมูกบานๆดูดกินตดผัวไปเต็มๆ <laughs> น่าสมเพชเนาะไลฟ์สดดีๆผัวตดใส่จ้าเออผัวคงจะเบื่อแล้วอะ <laughs> จริงๆถ้าถ้าผมเป็นผัวนะโอ๊ยไม่เอาจ้ะจริงๆนู่นบ้านพระคนชราจ้ะ <laughs> โอ้ยพยานซื้อกล้องรุ่นเนี้ยนี่ซื้อกล้องใหม่จ้ะเออซื้อกล้องตัวเนี้ยหมื่นกว่าบาทเอง
เออ
อืมหน้าตาเหมือนปูชนียบุคคลเหมือนวัตถุโบราณยังไลฟ์สดไลฟ์สดออกมาไปทุกวันนี้เขาใช้ฟิลต่อฟิลเตอร์แล้วจ้าอย่ามั่นโหนกมันหน้านะคะการที่ตัวเองจะไลฟ์สดหน้าสดนิดหนังหน้าต้องดีนะคะ อันนี้ใช้กล้องคาเมล่าสามร้อยห้าสิบบาทเงินไทยนะคะ ป้ายานใช้กล้องคาเมล่า ป้ายาน หนังหน้า
ยานฟังไว้ยานมึงฟังไว้
สมควรที่จะใช้กล้องที่มันมีฟิลเตอร์ได้แล้วจ้ะ จริงๆ <laughs> นี่ถามหน่อยอันนี้คือป้ายานหรือว่าแม่ของป้ายานกำลังไลฟ์สดถามก่อนเป็นป้ายานหรือว่าเป็นดวงวิญญาณของแม่ ถามหน่อย <laughs> ว้ายลูกหลานไปไหนหมดเนี่ยไม่พาแม่ไปรักษาหน่อย <laughs> แอลกอฮอลิซึม <laughs> นี่สงสัยสูบบุหรี่จัดนะครับ
หน้าเลยแก่อะ
จริงครับพ่นไปพ่นมาจมูกบานครับ โอ้รักษาไม่หายครับโดยเฉพาะสันดานป้ายานครับ อืม
เจออย่างงี้หลันมึงเจออย่างงี้ยาน
ไม่มีอะไรดีเลย จริงๆหน้ายับ
มึงเจออย่างงี้
มันหมาบูลด็อกครับ <laughs> มันหมาหน้าย่น <laughs> ไปหมดแล้วครับจมูกจมูกพ่นบุหรี่เยอะครับจมูกบานหมดแล้วครับ <laughs> พยานถ้าไม่อยากจะเข้าคลินิกศัลยกรรมตัดปีกจมูกนะคะเดินเข้าไปในครัวนะคะเอามีดปลายแหลมนะคะหรือว่ามีดโกนก็ได้ อืม ปาดปีกจมูกออกปาดปึ๊บ ได้กับเข็มนะ
อืม
อยู่ฝรั่งเศสมันไม่กี่บาทหรอกไปซื้อด้ายกับเข็มมา อืมไอ้เข็มเล็กๆนี่เข็มเล็กๆนี่เจาะเจาะจมูกป้ายานไม่อยู่นะครับเพราะว่าหนังหนาครับหน้าด้านครับต้องเอาเข็มมันเข็มเย็บกระสอบปุ๋ยอะครับ ใหญ่ๆเลยครับเย็บเข้าไปเย็บเข้าไปคือเย็บจมูกให้มันเข้าไปครับมันบานเกินครับจริงๆครับ <laughs> บานเกินไปครับนี่ถ้าจมูกนี่คือแบบถ้าจมูกคือแบบเคลื่อนไหวได้นี่ครับโอ้โหถ้าผมเป็นพยานนะครับผมจะเอาผมจะเอาเวลาฝนตกผมจะเอาจมูกมากันฝนครับ
ทำไมอ่ะ
<laughs> บานมากแน่ ระหว่างจมูกกับหอยอะไรบานกว่ากันพยาน
ว้า
ถามหน่อย อะไรบานกว่ากันระหว่างจมูกกับหอยน่ะ <laughs> แต่คิดว่าหอยน่าจะดำกว่าจมูกนะตอนเนี้ย <laughs> โอ้ดูดูสภาพป้ายานคือแบบเหมือนปูชนียบุคคลจริงๆถ้าเป็นบ้านผมนะแก่ไม่แก่ก็ก็เอาไปเผานะเนี่ย
ปาด
ดูจากสภาพจริงๆดูจากหนังหน้าตอนนี้คือแบบคือไปอยู่ฝรั่งเศสได้ไงอ่ะ เออหรือว่าไปพร้อมหรือว่าไปพร้อมแบบอพยพไปพร้อมสงครามโลกครั้งที่สองหรือเปล่าเออ ไปอยู่ฝรั่งเศส <laughs> ไปอยู่ฝรั่งเศสโอ้ยขัดกับเบ้าหน้ามากเลยดูจากหนังหน้าน่าจะอยู่แถวอ่ะพม่าเวียดนามกัมพูชาพนมเปญอย่างเงี้ยเวียงจันทร์อย่างเงี้ย สวรรณเขตอย่างเงี้ยดูจากหนังหน้าคือแบบไม่อยากจะบอกเลยแบบว่า ชนบทมาก <laughs> ถ้าเข้าถ้าเข้าอ่าคลินิกเสริมความงามเนี่ยแสนเดียวเอาไม่อยู่นะจริงๆป้ายานป้ายานลองเข้าไปในคลินิกเสริมความงามดู หมอก็จะบอกคำนี้ ตายแล้วเกิดใหม่นะคะ ตายแล้วเกิดใหม่นะป้ายาน คุณป้าตายแล้วเกิดใหม่นะคือแบบดูจากหนังหน้าร้านหนึ่งก็เอาไม่อยู่ครับจริงๆเออไม่รู้ว่าจะบิด <laughs> ไม่รู้ว่าจะดึงยังไงครับจริงๆ <laughs> จะดึงฝั่งนี้ฝั่งนี้ก็ยานอีกจะดึงฝั่งนี้ <laughs> มันก็ไหลมาทางนี้อีกโอ้ตายแล้วเกิดใหม่ครับจริงๆป้ายานหนึ่งดวงวิญญาณถ้าพยานตายไปปุ๊บนี่อาจจะมีเด็กใหม่ที่เขาพร้อมที่จะเกิดมาเป็นคนดีของสังคมก็ได้แก่จะตายหาอยู่แล้วตายเหอะ สภาพแบบเนี้ยอืม กระมิดกระเมียนเจ้าบทเจ้ากรนู่นนี่นั่นอารัมภบทคือเป็นคนที่มีพรสวรรค์ในคำพูดแต่ใช้พรสวรรค์
น้อง
ไปในทางที่ผิด คือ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 พยายามคือตามจริงอ่ะนางเป็นคนที่มีพรสวรรค์นะ จริงๆเป็นคนที่พูดเก่งอันนี้ยอมรับเลย อืม แล้ว ได้ยินข่าวว่าทนายตอตอนนี้คือเขาก็ออกกฎเหล็กมาแล้วใช่ไหมว่าอย่าป้ายานอย่าไปเอ่ยชื่อเขาใช่ไหมได้ยินข่าวว่าทนายตอก็ไม่เอาแล้วนะใครจะไปเอาสภาพ
โอ้โหเสือประกาศเลยเหรอ
นี่ถ้าเกิดว่าทนายตอเอาไปล้างห้องน้ำนี่ถ้าผมเป็นทนายตอผมยังเสียดายเงินเดือนนะครับจริงๆ
ประกาศไม่ให้ ถึงกับประกาศไม่ให้เอ่ยชื่อเลยเหรอ
พนักงานล้างห้องน้ำยังดูดีกว่าป้ายานอ่ะลองคิดเอาดิ <laughs> เป็นไงโดนเด็กด่าไปได้เป็นไง <laughs> นอนหลับหรือเปล่าเนี่ย
โอ้โห ทนายตอถึงกับประกาศไม่ให้ไม่เอ่ยชื่อเลยเหรอยาน
ป้ายานจะเพิ่งตายนะ จะเพิ่งตายอีกหน่อยครับตาย ส่งลูกสาวให้ถึงฝั่งฝันก่อนลูกนอกไส้น่ะเออ
โอ้โห
อีแม่กับอีลูกคือหน้าเหมือนกันเด๊ะเลย จริงๆ
โอ้โหงานเข้าแล้วสิ
อีปากแดงนี่หน้าเหมือน หน้าเหมือนกันมากเลยอ่ะจริงๆปากแดงน่าจะเข้าผิดรูจริงๆตามจริงแล้วปากแดงเนี่ยน่าจะมัจจุราชน่าจะส่ง <laughs> มาเกิดท้องอีป้ายานนะจริงๆแต่ว่ามันไปเกิดผิดที่ไง
อือหือ
เออ จริงๆนะระหว่างป้ายานกับปากแดงนี่ก๊อปปี้กันเหมือนเด๊ะเลยครับยังกับแม่ยังกับลูกคลานออกมาจากท้องป้าป้ายานยังไงอย่างนั้นเลยอ่ะ
หืม
เออ
โอเคดีครับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับนะอียานะครับนะทนายตอไม่ให้เอ่ยชื่อนะครับนะ สมหน้า